เฮาบ่จำเป็นต้องอยากฮู้ซุเรื่องที่หลายคนอยากฮู้ เฮาบ่จำเป็นต้องอยากเป็นซุอย่างที่หลายคนอยากเป็น เฮาบ่จำเป็นต้องอยากได้ซุอย่างที่หลายคนอยากได้ เป็นโตเฮาอย่างเดียวก็เมื่อยแล้ว อย่าอยากไปเฮ็ดไปเป็นคือคนอื่นเขาหลาย บางเทื่อการเป็นโตเฮาอาจดีกว่าการพยายามเป็นคนอื่นก็ได้ บางเทื่อการพยายามฮู้เฉพาะเรื่องที่เฮาอยากฮู้ก็อาจดีกว่าอยากฮู้ซุเรื่องก็ได้ ฮู้เท่าที่มันมีประโยชน์ สร้างคุณค่าให้กับชีวิต อันใดบ่มีประโยชน์ก็ถิ้มมันไปแหน่ เก็บเรื่องบ่เป็นเรื่องมาคิดบ่ได้เฮ็ดให้ชีวิตเฮาดีขึ้น ฮู้อิหยังก็บ่สู้ฮู้ใจเจ้าของดอก บางคนบ่ฮู้ใจเจ้าของ แต่อยากฮู้ใจคนอื่น อยากเข้าใจหัวอกคนอื่น ดูแลคนอื่น ก่อนสิเข้าใจคนอื่น เฮาควรทำความเข้าใจกับเจ้าของก่อน เบิ่งดีๆว่าเฮาฮู้ใจเจ้าของปานใด สิ่งที่กำลังเฮ็ดกำลังพยายาม มันมักอีหลีบ่หรือแค่หลอกใจเจ้าของ อย่าอยากไปเที่ยวซุหม่องที่คนอื่นเขาบอกว่าดี คำว่าดีของคนเฮามันแตกต่างกัน สิ่งที่คนอื่นเขาว่าดี อาจบ่ได้ดีสำหรับเฮาก็ได้ มันก็คือกับความสุขที่คนเฮามีบ่ส่ำกันนั่นละ สุขแบบเฮากับสุขแบบเขามันสุขคนละอย่าง เฮาเป็นเฮาบ่ได้เป็นคนอื่น ซุคนมีคุณค่าในตัวเองเบิดซุคน อยู่ที่ว่าเฮาสิแนมเห็นมันบ่ ไผแนมเห็นไวก็สร้างโอกาสให้คุณค่าได้ไว ไผหาบ่ทันพ้อก็ใช้เวลาหากันต่อไป แต่ผมเชื่อว่าซุคนฮู้ดีว่าเจ้าของมักอิหยังบ่มักอิหยัง เอ้า ถ้าฮู้แล้วก็ลองปรับโตปรับใจกลับไปอยู่ในสิ่งที่เจ้าของมัก ความคิดที่ว่าข้อยต้องมีคือเพิ่นต้องรวยคือเพิ่นต้องเก่งคือเพิ่น มันเป็นแรงผลักดันชีวิตเฮาได้อยู่ แต่บางเทื่อการมัวเอาเจ้าของไปแล่นแข่งกับคนอื่น ไปเปรียบเทียบกับคนอื่นมันก็เมื่อย ชีวิตมันมีหลายเส้นทาง ทางแต่ละเส้นมันแตกต่างกัน บางคนเกิดมาก็พ้อกับเส้นทางหรูหราโรยด้วยกลีบดอกไม้ สวนทางกับหลายคนที่เกิดมาพ้อกับเส้นทางขรุขระบ่ได้สบาย สิ่งที่เฮาจะเฮ็ดได้ก็คือปรับโตใช้ชีวิต สร้างความฝันไปตามเส้นทางชีวิตที่เฮาเกิดมา บ่แม่นเฮาเกิดจากเส้นทางดินแดง แต่อยากให้คนมาสร้างถนนลาดยางให้เลยก็บ่แม่น คนที่เขาจะเฮ็ดจะซอย เขาก็ต้องเบิ่งว่าถนนที่เขาสร้างให้เฮามันคุ้มกับการที่เขายื่นมือมาซอยบ่ ซอยแล้วเขาจะได้ประโยชน์อิหยังจากเฮา สิ่งสำคัญมันอยู่ที่เฮาต้องสร้างคุณค่าในตัวเองขึ้นมา ถ้ามื้อหนึ่งเฮาดีพอเฮาดีแล้ว โอกาสมันสิแล่นมาหาเฮาเองบ่ต้องแล่นไปขอไผยาก บ่ต้องมีดีส่ำคนอื่นก็ขอให้ดีเท่าที่เฮาสามารถเฮ็ดได้สุดกำลัง บ่ฮู้ดีส่ำคนอื่นก็ขอให้ฮู้ไว้เพื่อเป็นประโยชน์ บ่จำเป็นต้องอยากฮู้ซุเรื่อง เรื่องบางเรื่องถิ้มได้ก็ถิ้ม สุดท้ายเป็นคนที่เข้าใจตัวเจ้าของนี่ล่ะมันดีที่สุดแล้ว